สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องยามเช้าเด้อพี่น้อง หลังจากบ่มีแฮงสองสามมื้อครับ สามสี่มื้อว่าหั่น บ่ได้หาอยู่หากิน เห็นข่าวว่าเห็ดออกก็ออกอยู่ซื่อครับ บ่ได้มารอเบิ่ง อันนี้เป็นฮูปสีไคแน่ พอย่างได้พี่น้อง ไข้ก็ไข้จั่งใดดอก คิงก็บ่ฮ้อน หัวก็บ่ปวด มีแต่หนาวกับสะบั้นครับ ผ้าห่มสามผืนสี่ผืนก็บ่อยู่ กินยาลง กินน้ำฮ้อนลง นอนห่มโปง แต่เวลามื้อนี้ก็ฮูปไคแน่ก็เลยย่างมาหาเลาะพี่น้อง เลาะเบิ่งเห็ด หมู่เพิ่นนี่เอาว่าซั่นว่าซั่น เป็นฮูปมองแมงมองแมงแน่เลยก็พี่น้อง สามอันเลยครับ ยุ่มกัน สี่อัน อันนี้น้อยครับ แหล่งมัน แหล่งเห็ดพี่น้อง ตัวนี้แหล่ง อันนี้ใหญ่เติบครับ นี่ที่ร่องครับ รองลงมา เห็ดไข่หน้าเหลืองครับ โอ้ นี่อันหนึ่งพี่น้องทางบุญครับ สองอันเลยครับ ทางเดียวกัน โดนตัวยังมาพี่น้อง บ่สำบายซะแน่ อันนี้เป็นฮูปไคแน่ได้ออกมาลองเบิ่งครับ บ้านเมืองเพิ่นเก็บเห็ดแตกควบๆ แต่ว่าบ่นอนบ่ไปมีแฮงอยู่บ้าน มารอเบิ่งบัดเห็นนี่แหละ หาเบิ่งหม่องเคยเอาอะครับ เฮาเคยเอาอยู่ไสแน่ เฮาก็ไปหารอเบิ่ง ไข่จักไข่จั่งใดดอกพี่น้องเอ้ยครับ คิงก็บ่ฮ้อน หัวก็บ่ปวด มันเป็นหนาวหนาว หนาวจนสะบั้นครับ ผ้าด้าม ผ้าห่มสี่ผืนน่ะ ผืนเต็ง ห่มโปงกินยา ฮูปไคแน่อยู่สองสามมื้อพี่น้อง ไข่มาครับ เห็ดไข่หน้าเหลืองออกครับ โอ้ย โอ้ย ตื่นหมดพี่น้อง ของเพิ่นครับ มือจก เลาะหาแม่นสิแหละครับ อาการบ่ดีปานใด เห็นเพิ่นได้ก็อยากมาซื่อดอกพี่น้อง ขึ้นไปนี่ไปกินยาของไว้คือเก่าล่ะครับ ไปเลาะหามกันไปก่อนครับ ฝนตกมา มาบ่พอเป็นน้ำเป็นตอนพี่น้องเอ้ยครับ หมู่เพิ่นพากันดำนา เจ้าของบ่ได้ดำดอก กะหัวกะหว่านปุ๋ย กินสิดำเอาครับ จังได๋ดอก เบิ่งกันเรื่อยๆกันครับ ไปเลาะหาเห็ดไปจักหน่อยครับ ครับพี่น้อง หาไปเรื่อยก็พ้อไปเรื่อยครับ โอ้ย แต่เห็ดไข่หน้าเหลืองเกิดครับ มันก็ดอกมันยังไปจังซี่ล่ะพี่น้อง สามเลยพี่น้อง โอ้ย มันนี่ คนท่านเขามาเด้อบุ ไข่หน้าเหลืองครับ ตะกี้ก็เป็นป่าเห็ดแล้วพี่น้อง พอดีเจ้าของที่เขาก็เลยมาแปรสภาพเป็นป่าไผ่ครับ มันก็ออกคือเก่า ว่าแต่บ่จูดพี่น้อง ถ้าเอาไฟจูดนี่ยังบ่ออกครับ ถ้าปล่อยธรรมชาตินี่ก็ยังใบไม้ใบไหลมันสิเน่า เน่ามันจะออกเห็ดคือเก่าล่ะครับ ฝนก็รินมาแล้วพี่น้องเอ้ยครับ ไข่ผมก็ฟื้น ตากฝนอีกละ ไปเลาะเบิ่งเรื่อยครับ มันจะพ้ออีก หายากครับพี่น้อง โอ้ย หายากกว่ากลางคืน กลางคืนจะหาง่ายครับ เลี้ยงไฟไปนี่เหลี่ยมแมบเลยพี่น้อง โดดๆ ยังพ้อดอกครับ หาพอได้ไปสูบกิน มันนี่คุณมาไต่กลางคืนบ่เห็นกันจั่งใดล่ะครับ มันเป็นส่องกลางคืนนี่สิเห็นง่าย ก็คือกลางเว็นครับ กลางเว็นหายาก ถืกแสงไฟเหลี่ยมแมบเลยพี่น้อง ขาเพิ่น 3 ปี 4 ปีแล้วบ่ได้มาเลาะเบิ่งกลางคืน ไปเลาะกลางเว็นกันนี่แหละครับ เห็ดแดงพี่น้อง เห็ดแดงหนาก็เลยบอกแล้วครับ
โอ้ คืออยู่ในแท้พุ้น
นี่เป็นเห็ดแกงพี่น้องครับ เห็ดแกงครับ เห็ดแกงแดงหนา สวยงามเลยครับ โดนๆ จั่งเห็นเทื่อหนึ่ง เป็นมุงเมงเมงเลยดอกพี่น้อง โอ้ ทั้งเพิ่นเต็มปากเต็มคำอยู่ครับ พอฟิวพอฟิวอยู่ หลังจากมาครับ มาหาลองเบิ่ง เป็นได้ ความอยากพี่น้องเอ้ยครับ ผสมผสานมา เอายาผองว่าพี่น้อง ไปเลาะไปเลยครับ เลาะหามกันไป บางเทื่อมาไต่กลางคืนก็บ่เห็นกันล่ะครับ บางเทื่อมันก็อยู่ฝั่งหนึ่งของใบตอง อยู่ฝั่งหนึ่งของต้นไม้ครับ มาอีกฝั่งหนึ่งยังพ้อ ไปเลาะไปครับ พี่น้องครับ นี่คือผลงานมาส่องเบิ่งเห็ด หรือว่ามาไต่เห็ดตอนกลางคืนพี่น้อง เปใส่ดินเลยครับ เหยียบเปใส่ดินไปเลย ผลงานพี่น้อง <laughs> โอ้ย แต่เล็บตัวศาสตร์ เหยียบก็เหยียบคักเหยียบแน่ เอ้ยครับ พอเอาครับ เอาดอกไม้ ดอกนี้มันแตกแล้ว ไม่คนเหยียบครับ ไม่พอเอา เห็ดแดงหนาอย่างดีใจแม่พี่น้อง ไปเลาะไปครับ เลาะหาไปเรื่อย ไปเรื่อย พ้อไปเรื่อยแหละครับ จนบานพี่น้องเอ้ยครับ เห็ดไข่ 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 พองเฒ่าพี่น้องเอ้ยครับ เบิ่งนี่ ชราแล้วก็มีครับ ดอกมันชราพี่น้อง ชราแล้วครับ คือมีดอกบาน โอ้ย หอมกุ้มเลยพี่น้อง ถ้าคนเฒ่ามามันถือกลิ่นหอมกุ้มแล้วครับ เราไปทางนี้ครับ บ่เห็น เพิ่นไปเบิ่งใหม่ครับพี่น้อง เอาเลาะกันครับ เลาะหาไปเลย มันเคยเอา
โอ้ย คืองามแท้
เห็ดไข่ เห็ดไข่ บางเทื่อผู้มาก่อนก็บ่เห็นครับ ก็มาบ่ท่วม ผู้มาทีหลังก็ได้ ก็ถือว่าเป็นเห็ดไผเห็ดมันครับ ไปเลาะไปเลยครับ เสียงยังฟ้าวๆ อยู่พี่น้องเอ้ย เสียงบ่ปกติอยู่ครับ ยังได้ ก็อยากได้นะพี่น้องเอ้ย อยากได้อยากไปอยู่ไปกินนี่ล่ะ ได้ดันโดนมา ไปเลาะไปครับ ก็พี่น้องก็จะหาไปเรื่อยครับ หาจนกว่าบ่ได้อยู่ได้กินแล้วครับ ได้มาแน่ครับ แต่เห็ดไข่หน้าเหลืองพี่น้อง เห็ดแดงได้สองอัน อันนี้คนเหยียบเลยบ่ครับ นี่คือเห็ดไข่หน้าเหลือง หน้าขาวกับหน้าแหล่ทันได้เกิดครับ ไปหาเลาะมันไปเรื่อยๆ กันครับ ได้พออยู่ไปกินกันจังติ ให้พี่น้องเบิ่งนำเด้อพี่น้องเด้อ ไปเลยครับ มันไปตั้งล่างหมดแล้วมันเนี่ย ครับพี่น้อง แล้วมื้อนี้ก็พอได้ไปซุปอยู่ครับ เห็ดไข่ เห็ดแดง เห็ดดิน เห็ดหน้าแหล่ ก็กำลังเกิดครับ มันเกิดตัวนั้นก็บ่จักคือกันครับ เพราะว่าสองสามสี่มื้อนั้นบ่สำบาย เลยบ่ได้ขึ้นมา แต่ว่าได้ยินข่าวว่ามันออกซื่อๆ ครับ เลยขึ้นมาเป็นฮูปสียางๆ ได้แน่ ก็เลยมาเลาะเบิ่ง เสียงฟ้าวๆ อยู่ครับ จะว่าไข้แบบใดดอก ไข้คิงบ่ฮ้อน หัวก็บ่ปวด เจ็บตัวตนตัวโตเลยครับ คือมันไข้เส้นไข้เอ็นเคยๆ เป็นบ่ 3 ปี 4 ปียังไข้ตัวนึงพี่น้อง เห็ดหน้าแหล่ เห็ดแดงครับ เห็ดดิน ไข่หน้าเหลืองพี่น้อง หน้าขาวทันได้เกิดครับ ก็แม่นนั่นเพิ่นคือติดได้เต็มตาบ่ล่ะพี่น้อง ผู้เพิ่นมาแต่เช้าก็เห็นห้อยเอาหลายอยู่ครับ ก็ขอบุญขอบคุณพี่น้องเนาะ พี่น้องเนาะ ให้กำลังแรงใจ ติดตามมาโดยตลอดเด้อพี่น้องเด้อครับ เอาล่ะพี่น้อง พี่น้อง มื้อเช้าพ้อกันใหม่ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ